โอเค วันนี้จะมาพูดสายงานอาชีพโปรแกรมเมอร์ก่อนละกันสำหรับแนะนำใครหลายๆคนที่อยากเข้ามาเป็นโปรแกรมเมอร์ ประมาณว่าวันนี้จะมาดูว่าโปรแกรมเมอร์ในชีวิตประจำวันของเราอะมันมีอะไรบ้างใช่ไหมกว่าจะมาเป็นขั้นตอนในการได้ product ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยคือลูกค้า ลูกค้ามาถึงหรือ product ของเราเองใช่ไหมสมมติปุ๊บเรามีลูกค้าไอคนนี้คือลูกค้าของเรา ลูกค้าเดินมาตึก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 บอกว่าอยากได้ของขึ้นมาชิ้นหนึ่งอยากได้ product มาชิ้นหนึ่งใช่ไหม เรามี product มาชิ้นหนึ่ง ทีเนี้ยพอมี product มาเราก็แบบว่า เอ้ย ตัวละครในระบบทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง คนแรกที่เราต้องมีเลยคือ SA ไอเนี้ยคือ SA SA ทำหน้าที่อะไรใช่ปะ มันก็จะเกิดขั้นตอนที่เรียกว่าการเก็บ requirement เก็บ requirement เก็บ requirement ที่ว่าคืออะไร เก็บ requirement ที่ว่าคือการที่ลูกค้าบอกเรามาว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้าง สมมติลูกค้าบอกว่าผมอยากได้ Facebook ครับ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้ Facebook ลูกค้าอยากได้ Facebook เราก็มา Facebook มีอะไรบ้าง หรือลูกค้าต้องการระบบขึ้นมาระบบหนึ่งอาจจะเป็นระบบสต็อกสินค้าอ่ะง่ายๆเลย ระบบสต็อกสินค้า ทีนี้ก็ถามว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้าง สิ่งที่ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าอยากได้เก็บ สินค้า ใช่ไหมนับจำนวน อะไรพวกนี้ หลังจากที่เราได้ข้อมูลของลูกค้ามาแล้วอ่ะเราก็จะ SA ก็จะทำการวิเคราะห์ระบบออกมาว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง SA ก็จะมาคำนวณออกมาปุ๊บ SA ก็มาคำนวณ อ๋อ มันสามารถแบ่งออกเป็นฟีเจอร์บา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  หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆ ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ SA ทำ SA ก็จะมาเก็บข้อมูลปุ๊บ หลังจากที่ SA เก็บข้อมูลเสร็จ คนต่อไปที่จะมาวิเคราะห์ก็คือเกิดตำแหน่งคนที่ 2 ขึ้นมา ในระบบโปรแกรมเมอร์ ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์กันในระบบการผลิตสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งคนต่อมาที่เรียกคือ UX UI ถามว่า UX UI คืออะไร UX ย่อมาจาก User Experience ใช่ไหม User EXP แล้วกัน ก็คือข้อมูลประสบการณ์ผู้ใช้งาน ต่อมาคนที่ 2 UI ก็คือ User Interface ก็คือคนที่ออกแบบหน้าตา ซึ่ง UX UI อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ หรือแยกคนก็ได้ ถ้าบริษัทใหญ่ๆเงี้ยเขาจะแยกคนออกไป UX คนหนึ่ง UI คนหนึ่งถามว่า UX UI คืออะไร UX UI ก็จะทำหน้าที่ออกแบบว่าอย่าง UX นะ UX ก็จะออกแบบว่าปุ่มนี้ควรวางไว้ตรงไหนใช่ไหมเหมือน iPad ทั่วไปของเราเงี้ยเออหรือโปรแกรมทั่วไปเราแบบ Facebook ทำไมคำว่า Facebook อยู่ฝั่งซ้ายบน รูปโปรไฟล์เราอยู่ฝั่งขวา เขาจะมีการ research ออกมาว่าทำไมมันถึงต้องมีแบบนั้น อะไรที่มันทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายสะดวก แล้วก็ common sense อันนี้จะเป็นหน้าที่ของ UX ส่วน UI คืออะไร UI ก็คือคนที่เอาข้อมูลของ UX อะมาทำเป็นหน้าให้เราเห็นอีกทีนึง UI ก็จะเป็นหน้าตาสมมติเราออกแบบเว็บใช่ไหมก็จะมีบอกตืดตืดตืดอย่างนี้อย่างนี้ อ่ะอันนี้ใช้สีอะไร ทำไมถึงต้องใช้สีนี้ เพราะอะไร เพราะว่า อ๋อ ลูกค้าอยากได้ธีมสีเขียวใช่ไหม ลูกค้าอยากได้สีเขียวเหนียวซับเงี้ย แล้วก็ธีมสีเขียวมา เราก็จะแบบดีไซน์ให้มัน based on สีเขียวของลูกค้า ทำไมปุ่มยกเลิกต้องเป็นสีแดง เพราะว่าลูกค้ารู้สึกว่ายกเลิกสีแดงมันดูอันตรายอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือหน้าที่ของ UX UI ในการทำงาน หลังจากถามว่า UX UI ทำอะไรเสร็จแล้ว หลังจากที่ SA เนี่ย list feature ออกมาใช่ไหม list feature มาให้หมดแล้ว UX UI ก็เอามาเขียนออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ คนต่อมาที่จะทำก็คือมีตัวละครต่อมาคือ back end แล้วกัน สมมุติเราพูดถึงเว็บไซต์นะ อันนี้เราจะรวบเข้ามา back end developer ทีเนี้ยมันก็จะมี back end developer back end developer ทำอะไร ถ้าในบริษัทที่ไม่ได้มีตำแหน่งแยกในสำหรับdatabase engineer เงี้ย เราก็จะมี back end developer ที่แบบว่าคอยออกแบบระบบฐานข้อมูลใช่ไหมออกแบบระบบ database เราใช้คำว่า database database คือฐานข้อมูลคือที่เก็บข้อมูล เดี๋ยวเราจะไปลงลึกละเอียดกันในคลิปต่อไป อันนี้เราก็จะออกแบบ back end ใช่ไหมออกแบบระบบ database ฐานข้อมูลว่าต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลลูกค้าเนี่ยเราควรจะเก็บอะไรบ้าง ในข้อมูลลูกค้าเนี่ยเก็บชื่อนะ เก็บนามสกุลด้วย เออเราจะเก็บเบอร์โทรเขา เราจะเก็บอะไรแบบนี้ นี่คือหน้าที่ของคนออกแบบระบบฐานข้อมูล Database แล้วก็จะทำข้อส่วนมาก Back End เราจะทำงานเกี่ยวกับ Database ในส่วนนี้เป็นหลักในการเตรียมข้อมูล ทีนี้หลังจากที่ Back End ทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ดีไซน์อะไรเรียบร้อย มันจะมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ทำงานควบคู่กันไป ตัวละครนั้นชื่อว่า Front End Developer Front End Developer เนี่ยจะทำอะไร Front End Developer คือคนที่เอาดีไซน์ตรงเนี้ยจาก UI UX มาทำออกมาเป็นหน้าที่จับต้องได้จริง ๆ ก็คือทำหน้าที่จับต้องได้จริง ๆ ทีเนี้ยมันก็จะมีเกิดการส่งข้อมูลถูกไหม ในการส่งข้อมูลเนี่ยก็คือถามว่าทำยังไง Back End เนี่ยถึงจะส่งข้อมูลไปให้ Front End ได้ มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า API API ก็คือรูปแบบการส่งข้อมูลรูปแบบหนึ่งแล้วกัน API ก็แบ่งออกเป็นได้หลายแบบใช่ไหมตัวอย่างเช่นก็มีหลักๆที่คนใช้กันเยอะๆก็ REST API แล้วจะมีตัว GraphQL อ่ะ อันนี้ฟังไว้ก่อนแล้วกัน หลักๆ API คือการส่งข้อมูลอย่างเช่น Front End อ่ะสมมติเรามีหน้า UI ที่เป็นแบบนี้แล้วกันฮึบฮึบหน้า UI ใช่ไหม เรามีชื่อลูกค้าตรงนี้ ชื่อลูกค้าเบอร์โทร อ่ะ หลักๆใช่ไหมสองอัน Front End ก็คือกดปุ่ม ตึ๊ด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 ขอข้อมูล หลังจากที่ Front End กดขอข้อมูลใช่ไหม มันก็จะเกิดการยิง API ขึ้นไปฟึบเราจะส่ง API ไป ส่งไปหาใคร ส่งไปหา Back End สิ่งที่ Back End ทำใช่ไหม ก็จะมี Black Box ตัวหนึ่ง แล้วก็สมมติตรงนี้ก็จะมีฐานข้อมูล Database แล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็น Database อ่ะ ตรงเนี้ยเราก็จะบอกว่าจะไปขอข้อมูล ลูกค้า คน ตึ๊ดๆคนไหน สมมติ API บอกว่าขอข้อมูลลูกค้า ชื่อ สมชาย อ่ะเราก็จะส่งข้อมูล อ๋อ ลูกค้าคนที่ชื่อสมชายใช่ไหม เราจะหาข้อมูลสมชาย แล้วก็ไปส่งข้อมูลไปบอก database ว่าขอชื่อลูกค้า สมชาย ทีนี้หลังจากที่เราได้ข้อมูลสมชายใช่ไหมสมชายก็จะมาเป็นก้อน นี่คือก้อนสมชาย สมชาย อันนี้คือก้อนสมชาย สมชายก็จะส่งกลับมาหาตึ๊ดตรงนี้ใช่ไหม เราจะส่งกลับมาบอกว่านี่ข้อมูลสมชาย พอเราได้ข้อมูลสมชาย เราจะส่ง API กลับจาก back end ใช่ไหมไปให้ front end ปุ๊บ เราก็จะได้ข้อมูล API ที่มีข้อมูลของสมชายอยู่ข้างใน ว่าสมชายชื่ออะไรนามสกุลอะไรเบอร์โทรอะไร หลังจากนั้น front end ก็จะเอาชื่อสมชายไปแสดงผล ชื่อลูกค้าสมชายเบอร์โทร 099 อย่างนี้ ใช่ไหม นี่คือขั้นตอนในการพัฒนา อันนี้พูดถึงตัวทั้งเว็บแอปพลิเคชันแล้วก็mobile application เป็นหลัก ก็คือ Front End เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบของเว็บก็ได้ Front End เนี่ยอาจจะเป็นเว็บก็ได้ หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันก็ได้ เป็นรูปแบบไหนก็ได้ หรือจะเป็นโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์เลยก็ได้ อะไรที่มีการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตเนี้ยเราก็จะทำอย่างนี้ ซึ่ง Back End เราจะไม่รู้หรอกว่าหน้าตา Front End เป็นยังไง หรือเรารู้ไว้บ้างก็ดี แต่ว่าหลักๆก็คือ Front End จะขอบอกว่าขอข้อมูลอะไรบ้าง Back End ก็จะทำการไปดึงข้อมูลจาก Database ของเราให้ เพื่อบอกว่า อ๋อ ข้อมูลมีตามนี้นะ อันนี้คือในส่วนของนี้ หลังจากที่เรามี Product ออกมาชิ้นหนึ่งใช่ไหมอันนี้ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อย เราจะมี Product สมมติก้อนนี้คือ Product ชิ้นหนึ่ง ก้อนนี้คือ Product 1 ชิ้น ไอ้ Product 1 ชิ้นเนี่ย มันก็จะถูกเอาไปทำอะไรต่อ หลังจากนั้น Product เนี้ยจะต้องถูก test ก่อน เพื่อเป็นการทดสอบว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหน เขาเรียกว่า bug ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ test ตัวนี้จะมีตัวละครขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า Tester Tester คือตัวละครที่เอามา test ข้อมูล หรือเขาเรียก QA ซึ่งข้อมูล test ตรงนี้เขาจะ test มีหลายรูปแบบ อาจจะมีเขียน test แบบ test ด้วยมือ เป็นแบบ manual test หรือว่าเป็น automate test อ่ะ มันก็จะแล้วแต่ว่าเราจะ test แบบไหน อาจจะเป็น test มือหรือ test automate ใช่ไหม หลังจาก test เสร็จมันก็จะส่งต่อ ให้ลูกค้าใช้งาน ขั้นตอนที่ลูกค้าใช้งานเนี่ย มันก็ยังมีการ test อีกรอบ เขาจะเรียกว่า UAT test ก็คือ test แบบ สมมุติว่าใช้จริงแล้วกัน เอ้ย ลูกค้าไม่ชอบตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ไม่ควรเป็นสีนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการ test อะไรตรงนั้นกันขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะสมมติมีแก้ไขใช่ไหมเราก็จะส่งกลับไปให้ back end กับ front end แก้ไข อันนี้คือ flow คร่าวๆของตรงนี้ ซึ่งมันก็จะมีอีกหลายหน้าที่หลายตำแหน่ง อย่างเช่น data engineer data analyst business analyst อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ Machine Learning Engineer เงี้ยเราก็จะมาพูดถึงกัน สมมติเราจะมาพูดถึงข้อมูลสาย Data แล้วกัน ออกตัวก่อนว่าไม่ได้ช่ำขนาดนั้น ก็คือพอรู้มาบ้างแล้วกันว่าแต่ละอาชีพทำอะไรยังไงตรงไหน แต่ละคนทำงานไง ทีนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลใช่ไหม เราจะมี Data ตรงนี้ อ้างอิงจากระบบสต็อกสินค้าเมื่อกี้แหละ ก่อนหน้านี้ขอใช้เป็นแบบExcel แล้วกัน เขาเป็น Excel ที่ format มั่วๆเลยแบบไม่ได้เก็บอะไรละเอียดเงี้ยเขาก็จะมีคนที่เอาข้อมูลมา เขาเรียกว่าการ clean ข้อมูล หรือการทำความสะอาดข้อมูลใช่ไหม แล้วแต่ว่าแต่ละที่จะใช้คำว่าอะไร มันก็คือเอาข้อมูลมาจัดเรียงให้มันเรียบร้อย สวยงาม ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้คือ Data Engineer คือการเตรียมข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยลงลึกก็จะมีรายละเอียดหลายเรื่องแบบการเตรียมข้อมูล ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารายละเอียดลึกๆ พูดไปเดี๋ยวมันจะผิดพลาดขึ้นมา กลัวจะให้ข้อมูลที่ผิด ซึ่ง Data Engineer ก็จะทำการจัดเตรียมข้อมูลแล้วกัน ไม่ใช่ clean อย่างเดียว ก็จะแบบเตรียมข้อมูลด้วย เขาจะเตรียมข้อมูลแล้วก็ส่ง ถ้าสมมติเราไม่ได้เอาข้อมูลไปทำอะไรมาก เราเอาข้อมูลไปลงในระบบใหม่ของเรา เราก็จะส่งไปให้ Back End ทำต่อใช่ไหม เราจะส่งไปให้ Back End ทำ ทีเนี้ยมันก็จะมีกรณีที่เราต้องการข้อมูลเอาไปทำอะไรสักอย่าง เราอาจจะต้องการวิเคราะห์แนวโน้มว่าเอ้ยข้อมูลอันเนี้ยที่เราได้มา มันน่าจะสต็อกสินค้าประเภทไหนเยอะ เราจะได้ปรับคลังอะไรอย่างเงี้ย ปรับแบบว่า เอ้ยสินค้าทีนี้มีแนวโน้มเข้ามาเยอะ ลูกค้าออเดอร์เยอะ คลังในอนาคตในอีกปี 2 ปีมันต้องขยายอย่างเงี้ย เราจะไปวางแผนกับทีมอะไรต่อไปก็ว่าไป มันจะมีคนที่ส่งข้อมูลไปให้อีกคนหนึ่งคือ Data Analyst ตรงนี้คือ Data Analyst ตัว Y นะ ตัวนี้ ตัว Y Data Analyst จะทำอะไร Data Analyst ก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหม วิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆก็ว่าไปแบบคร่าวๆออกมา แล้วก็จะมีคนที่ทำหลังจากมี Data Analyst หรือเราจะส่งข้อมูลไปให้กับMLE ก็คือ Machine Learning Engineer อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่ง Machine Learning Engineer ก็จะแบบเขียน AI วิเคราะห์แล้วกันเขาเรียกว่าการ predict ก็จะแล้วแต่ว่าเราจะ predict แบบไหน อันนี้คร่าวๆสายงานนี้มันบางที่ Data Analyst กับ MLE ก็อาจจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ที่ว่าแต่ละบริษัทจะดีไซน์ระบบวางโครงสร้างตัวเองยังไง เราก็จะมี Data Analyst ใช่ไหมเป็น A ก็แบบเขียน AI หลายคนที่ชอบทำงานด้าน AI การคำนวณแคลคูลัสอะไรพวกนี้ Linear Algebra อย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำงานสายนี้ก็จะน่าสนใจ มันจะได้เรียนรู้ใหม่ๆอะไรเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมี MLE ก็คือ Machine Learning Engineer อันเนี้ยก็คือ flow ของอาชีพโปรแกรมเมอร์และการที่ทุกคนรู้จักโปรแกรมเมอร์ ซึ่งจริงๆโปรแกรมเมอร์ไม่ได้มีแค่เขียนโค้ดอย่างเดียว ถ้าเรามาอยู่ในสายงานของโปรแกรมเมอร์เงี้ย เราจะไปทำ UX UI ก็ได้ เราชอบงานดีไซน์ เราชอบงานออกแบบเงี้ย เราไปทำ UX UI หรือเราชอบคุยกับผู้คน เราชอบไปเก็บข้อมูลใช่ไหม เราก็ไปทำงานเป็น SA ซึ่งเราไม่ได้มีแค่ตรงนั้น หรือเราชอบคำนวณชอบแบบอะไรที่มันแบบคณิตศาสตร์เยอะๆเงี้ยเราอาจจะมาทำ Machine Learning Engineer ก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยคือกว่าจะมาเป็น Product ชิ้นหนึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ได้มีแค่ว่าเขียนโค้ดตึ๊ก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 เสร็จเลย เออมันก็จะมีข้อมูลอย่างนี้ ในขั้นตอนเนี้ยในขั้นตอนที่ develop ปุ๊บส่งมาให้ UA แล้วก็ส่งมาให้ลูกค้าใช้ UAT ตรงเนี้ย มันอาจจะเกิดการแก้ประมาณ 10 รอบก็ได้ กว่าจะเสร็จงานกว่าจะส่งงานก็ได้จริงๆ มันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไป อันเนี้ยเราก็จะมาแนะนำให้ได้เห็นภาพรวมว่ากว่าจะมาเป็น product 1ชิ้น มันเตรียมอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ก็คือแค่1หน้าอย่างเงี้ยเรายกตัวอย่างแค่ 1 หน้าว่าแบบเออขอข้อมูลลูกค้าเฉยๆจริงๆ มันจะมีอะไรที่ซับซ้อนในส่วนของ back end developer ที่แบบว่าการดึงข้อมูลเราไม่ได้ดึงตรงๆแบบนี้เราแบบเออเราต้องดึงข้อมูลจากหลายอันตรงนี้ เราต้องมีความรู้ในด้าน database บ้างเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะ front end เนี้ยการเอาข้อมูลมาแล้วเราต้องดีไซน์มันยังไง เรากด pop up มี slow ขึ้นมามี fade in fade out อะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าคนที่ทำทั้งในส่วนของ front end ใช่ไหมทำ front end ด้วย แล้วก็ทำ back end ด้วย ก็คือทำสองหน้าที่ไปเลย เขาจะเรียกรวมกันออกมาเท่ากับ full stack Full stack คือรับผิดชอบรับจบคนเดียวทั้งในส่วนของ front end แล้วก็ back end สำหรับ EP แรกที่เราจะมาแนะนำว่ากว่าจะมาเป็น Product 1 ชิ้นได้มันมีอะไรบ้าง ก็จบแค่นี้ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาพูดถึงอาชีพต่างๆ ว่าเราต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้าง เราควรจะมีข้อมูลพื้นฐานในด้านอะไรบ้าง แล้วการเตรียมตัวเป็นโปรแกรมเมอร์เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ